เป็นหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับนึ่งใส่ทั้งแล้วเลยครับ <laughs> ใส่แปะใส่เห็นไหมครับ ใส่แดดเดียวครับผม เคาะปลาเคาะ หนูใหญ่พี่น้องคนนะครับ หนูใหญ่ โตเริ่มเลยครับ คนมากัดเข่าเพิ่นครับคนนะครับ โอ้โห ได้ล่ะ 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 เอาจนได้พี่น้องเอ้ย ครับ เกือบหลุดปากมันนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาแล้วพี่น้อง นี่ครับ ติดแล้วครับ หลังหนึ่งครับนะครับ ปลายังพี่น้อง โอ้ ปลาค่อพี่น้อง ใส่ไปท่านที่เบิดเลยครับผม ใส่สองสามหลังติดแล้ว เอา เป็นหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับ นึ่งใส่ทั้งแล้วเลยครับ <laughs> ไปครับ ใส่ของครับ โอ้ คือจะกินเล็กแท้ โอ้ กินเลิกพี่น้อง ลึกกินลึก ครับ ครับ เซโทครับ เซได้สองสามหลังเอง พยายามเบ็ดพี่น้อง หลังนี้มีฮอยดึงพี่น้อง หลังนี้ครับที่ติดปลาค่อน้อย อยู่วะ โอ้ย บ่อยู่พี่น้อง หลุดไปซ้ำ โอ้ เสียดาย ใส่ไหมครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นอีกแล้วครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหายามเบ็ดครับผม ไปใส่เบ็ดไว้เมื่อตอนแลงครับผม ใส่ไว้ท่งนารอบบ้านนี่แหละครับ บ่ได้ไปใส่ไกลครับผม พอดีว่าอยากได้ปลาช่อนมาเฮ็ดไอ้ปลาช่อนแดดเดียวครับผม ก็เลยมาลองหาใส่อยู่ท่งนาหลังบ้านนี่แหละครับผม ไปลุ้นกันครับว่าจะได้บ่ครับผม ไปลุ้นครับผม ไปครับ ต้องพี่น้อง มีเสียงปลาดิ้นครับ อ้าว นี่แหละครับ เห็นแล้วครับ นี่ ได้แต้มแล้วครับผม ไปครับ ไปเบิ่งกันครับ ใส่แปะซ้ายครับพี่น้อง ครับ ตอนที่สองครับผม เลิกเนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อุ๊บ นี่ครับ ปลาค่อน้อยครับผม ใส่นะครับ ใส่แปะซะ เห็นไหมครับ ใส่แดดเดียวครับผม อันนี้ส่วนแดดเดียวครับผม เอา ครับ ปลาดุก ปลาค่อพี่น้องกันนะครับ ไว้อยู่ไกลตรงครับผม นี่ครับ โอ้ ปลาดุกพี่น้อง เอานะ ตรง ครับ ลุ้นยามต่อครับ เห็นปลาดุกมันลอยเล่นอยู่นี่ครับผม เลยมาใส่ไว้หม่องหน้าตรงเนี่ยครับผม นี่ครับ ยามครับผม ทางน้ำนี่นะครับ โอ้ หอยปลาแล่นพี่น้อง นะครับ จะเป็นร่องน้ำครับผม โอ้ มันหลุดครับพี่น้อง ตรงอีกหลังนะครับ นี่ครับเงียบ เหยื่อหล่อน <laughs> หลุดต่อครับ พี่น้อง ของเก่าเราพี่น้อง ติดครับ นะครับ เบิ่งครับปลายัง โอ้ ปลาค่อเราพี่น้อง หมาน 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 โอ้ เบ็ดนี่สามรอบแล้วครับผมนี่ หลุดไปตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งครับผม อันนี้แต้มที่สามครับ ใส่เดียวกันเบิดเลยพี่น้อง ใส่แดดเดียวอีกแล้วครับผม สามตัวละ สี่ตัวละ ครับผม ไปครับ ลุ้นต่อครับ มีแต้มแล้วพี่น้อง นะครับ โอ้ โอ้ สองหลังนี่ติดดีครับพี่น้อง ครับ เอ้า พอครับ เอา เก็บแต้มครับ ปลาดุกพี่น้อง บ่แม่นปลาค่อครับ เบิ่งผิด <laughs> โอ้ กินเลิกแล้วพี่น้องเอ้ย กินเลิก เดี๋ยวค่อยปลดครับ พยายามต่อครับ ยามต่อ ยามต่อ นี่ครับ นี่พี่น้อง นะครับ ใส่เดียวกันหมดแล้วครับ ปลาค่อน้อยครับผม โอ้ ใส่แปะซะอีหลีครับ เอ้ย ใส่แดดเดียวครับผม ครับ ปลดครับ พี่น้อง เก็บ จะปลายังพี่น้อง โอ้ ปลาค่อครับ เคาะ ปลาค่อ ครับพี่น้อง เนาะ เห็นแล้วครับ โอ้ ยังจะกินเลิกพี่น้องเอ้ย ใส่เดียวกันกับปลาค่อ ครับ พี่น้อง ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแต้มครับพี่น้อง เจ็ดกับไอ้ตอนใส่ครับผม นะฮะ เอาไปเฮ็ดไอ้ปลาช่อนแดดเดียวครับผม นี่ครับ เป็นรุ่นรอบดึกอีกครับ ยามเบ็ดครับผม ยามแบบรัวๆ เลยครับ เพราะว่าตอนเช้าคงบ่ได้มายามครับผมพี่น้อง แต่ว่ายามรอบดึกไปทีเดียวเลยครับผม โอ้ย หลุดครับ ห้อยเขี้ยว ไป ครับ นี่ก็บ่ติดครับ คู่ครับ ตรงนี้ไม่ได้ใส่ เหยื่อเบิดพอดีพร้อมพี่น้อง เห็นไหม ตรงนี้ติดมาสามโตแล้วครับ มีฮอยดึงพี่น้อง ได้จะติดบ่ โอ้ หลุดพี่น้อง โอ้ <laughs> หลุดพี่น้องเอ้ยเสียดาย ติดดีครับมึงเนี่ยครับ ไปครับ กู้ ครับพี่น้อง ก็มายามเบ็ดรอบดึกครับผมเพราะว่าตอนเช้าอาจจะไม่ได้ มายามครับผมเพราะว่าติดธุระแล้วก็ฝนมันฝนจะตกครับผมตอนเช้าครับผม บ่สะดวกเลยว่ามายามแล้วก็กู้กับตอนดึกนี่เลยครับผมตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วครับผมไปครับว่าจะมีแต้มไหมครับรอบดึกครับผมไปครับ พี่น้อง อู้ หนูใหญ่พี่น้องคนนะครับ หนูใหญ่ ติดกับดักเพื่อนครับคุณนะครับ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับพี่น้อง โอ้ นะครับ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ คนมากัดเข่าเพื่อนครับคุณนะครับ โอ้ เดี๋ยวเพื่อนมาเอาครับผมผมไม่ได้ดักไปครับตัวของพี่เคยเพื่อนครับ ไปครับ พี่น้องได้ผลพี่น้อง เรียนปลาดุกมันผมเลยปักเบ็ดไว้ครับพี่นะครับ ติดครับผม ถึงไหนล่ะ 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 <laughs> เอาจนได้พี่น้องเอ้ย ครับ เกือบหลุดปากมันเลย แต้มแรกรอบดึกพี่น้องปลาดุกครับเดี๋ยวมันร้อยเล่นดูตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่กันแล้วลงมาใส่ไปพี่ติลีพี่น้อง ใส่ของไว้ครับพี่น้อง บ้าติดจนได้ โอ้แน่น น้ำออก โอเค หนึ่งแต้มครับพี่น้องรอบดึกปลาดุกไง โอเคครับ โอ้เงียบพี่น้อง ไม่มี หลอน กูครับ ดูหลังต่อไป โอ้หลังนี้ก็เงียบพี่น้อง เก็บ ปลาเคาะพี่น้อง นะครับ ข้างน้ำครับนะครับ เฮ้ยนะครับร้อยเหรียญเฟ้ยนะครับ จับสะโพกพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ยใส่ละ ใส่ละ โอ้ ไปซ้ำพี่น้อง <laughs> นะครับ มันอยู่ตามโขดหินนะครับ เบ็ดครับ อู้ รอยดึง กู้ หลังหนึ่งเด้ โอ้ หลังนี้ก็เงียบพี่น้อง เอ้ย ครับ ยามต่อครับ ปูกล้ามโตๆ ครับพี่น้อง ปูครับผม ครับ รอนะครับ จับซื่อๆ <laughs> ไป พี่น้อง ไปพี่น้องนะครับ เงินครับพี่น้อง ปลาอะไร อู้ ปลาเคาะ ใส่แดดเดียวแล้วครับพี่น้อง ครับ ตอนที่สองรอบดึกครับ โอ้ กินลึกทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเอ้ย มีแต่กินลึก อ่ะ เดี๋ยวค่อยปลดครับ ครับ ครับผม ใส่เบ็ดมื้อนี้ก็ใส่รอบบ้านครับผม ก็ตอนกลางคืนนี่ก็ได้สองแต้มครับ ปลาค่อกับปลาดุกครับผม แล้วก็กู้เบ็ดกลับเลยครับ เพราะว่าตอนเช้าคงบ่ได้มายามครับผม ก็ใส่ยามมาสองรอบนะครับผม รอบแรกก็ได้ไป 7 แต้มครับผม นี่ก็สองก็เป็น 9 แต้มครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม พอดีว่าอยากกินปลาช่อนแดดเดียวอยู่ครับผม ก็เลยได้สมความมุ่งหมายแล้วครับผม <laughs> ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ติดตามรับชมครับผม หาเลาะใส่ทุ่งนารอบบ้านอยู่นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มจักรรัตน์พลัดถิ่น ก็ขอกราบลาพี่น้องนะครับผม ก็ติดตามคลิปหน้านะครับว่าหนุ่มจักรรัตน์พลัดถิ่นสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่ง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ช่องหนุ่มจักรรัตน์พลัดถิ่นด้วยครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบลาพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับ